ครับเพื่อนๆครับวันนี้นี่คือการรีวิวแบบอย่างนี้อีกแล้วนะฮะพามาชมมารูยาม่า เค ซี สองสาม เอ็น เอ็กซ์ นะครับใครที่สนใจ มารูยาม่านะเป็น big fan มารูยาม่านะฮะคันเร่งปรับระดับ นะครับ เบนซินสองจังหวะยี่สิบสาม ซีซีครับ เอ็น เอ็กซ์ เป็นลานดึงปกตินะครับตัวนี้ใช้งานน้อยนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหมายถึงว่ายังไม่ได้ตรวจเช็คด้วยซ้ำนะครับ มาจากญี่ปุ่นเมื่อวานสวยเลยก็เลยห้อยไว้ก่อนนะครับสติกเกอร์หางสวยเลยนะครับตัวนี้เอาไป สามพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้สภาพแบบนี้นะฮะ สามพันหกร้อย บาทรวมส่งจะมีของแถมเป็นใบมีดบังหญ้าและสายสะพายให้ท่านเรียบร้อยเลยนะครับ ยี่สิบสามประมาณไหนตัดหญ้าให้วัวได้ครับเช้าเย็นได้สบาย นะฮะ ถ้าเกิดใครซื้อตัวนี้เนี่ยก็จะทำการตรวจเช็คให้และมีประกันตามหลังให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ยังไม่ได้ตรวจเช็คอะไรเลยเดิมๆเลยมันใหม่มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆน้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักก็ประมาณสักสี่โลสี่นะครับ สี่จุดสี่ กิโลกรัมตัวเนี้ย นะครับตัดหญ้าคันนาตัดหญ้าให้วัวอะไรพวกเนี้ยได้สบายนะครับ นี่ มารูยาม่า สองสาม เอ็น เอ็กซ์ นะครับ สวยครับสวัสดีครับ